ให้เราได้ดูวันหลังด้วยนะครับอาถ่ายไปเลยนะครับอ่าอันนี้เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นะครับเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี พอเวลาเราจะใช้งานเครื่องเนี่ย อันดับแรกเราตรวจตรวจเช็คเครื่องก่อนนะครับตรวจเช็คเครื่องก่อนหนึ่งเรื่องของน้ำมันนะครับตัวนี้คือน้ำมันรางเลื่อนหรือน้ำมัน slideway ใช่ไหม จำไว้นะครับจำไว้ช่วยกันจำน้ำมันรางเลื่อนหรือน้ำมัน slideway ต้องดูว่าอยู่ในระดับ low หรือระดับ high นะครับถ้าอยู่ในระดับ low ต้องเติมนะครับแต่ตัวนี้อยู่ในระดับขีดที่ ที่สูงมานะครับในระดับที่หกนะครับใช้งานได้ ดูน้ำมันรางเลื่อนเสร็จแล้วมาดูที่ชุดด้านหลังนะครับชุดไฮดรอลิกนะครับว่ามีน้ำมัน รั่วไหมคราบน้ำมันไหมถ้าไม่มีก็แสดงว่าเครื่องยังปกติใช้งานได้นะครับอ่ะทีนี้ นะครับดูปุ่มกดต่างๆมีรอยเยินมีรอยฉีกขาดไหม นะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่ายังปกติอยู่ยังใช้งานได้อ่ะต่อมานะครับเราจะมาเริ่ม นะครับพอตรวจเช็คเครื่องเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะเริ่มทำการเปิดเครื่องมาที่ตู้ควบคุมระบบไฟ นะครับที่ตู้ควบคุมระบบไฟนะครับพอเปิดตู้ออกมานะ สังเกตดูจะมี อ่า main breaker นะครับคุณครูเขียนไว้ว่าเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี นะครับเป็นไฟสามเฟส นะครับ ให้ยกเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับเป็น on ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับโอเคนะครับจากนั้น ทำการปิดนะครับปิด นะครับปิดฝาครอบแล้วก็มาด้านหลังของเครื่อง นะครับมาด้านหลังของเครื่องตรงนี้ นะครับจะมีปุ่ม power ตรงนี้นะครับปุ่ม power ตรงนี้นะครับตอนนี้อยู่ในสถานะ off นะครับเราก็ปรับไปเป็น on นะครับเป็น on อย่างนี้นะครับอ่าสังเกตฟังเสียงจะได้ยินเสียงพัดลมระบายความร้อนอ่า พอ on เสร็จแล้วอ่าที่หน้า ที่หน้าชุดควบคุมของเรา จะมีไฟขึ้นติดนะครับไฟขึ้นติด อ่า ตัวตัวชุดตัวนี้จะใช้ในการเปิดปิดเครื่อง นะครับใช้ในการเปิดปิดเครื่องนะอ่าอันดับแรกมาเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องกดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้ง นะครับ อ่ารอจน คอมพิวเตอร์ประมวลผลเสร็จนะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่ นะครับอ่าซูมไปดูที่ อ่าหน้าจอนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ประมวลผล นะครับ อ่ารอคอมพิวเตอร์ประมวลผล นะครับสักครู่ ปิดเลยครับปิดคลิปก่อน